ค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกครั้งนะคะ วันนี้มาอธิบายวิธีการเล่นเกมจับผิดภาพกันนะคะ ก็ได้สื่อดีๆจากเว็บไซต์ Coding Thailand อีกครั้งนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้มาดูวิธีการ สังเกตแล้วก็ทักษะที่ต้องใช้นะคะ วันนี้ก็ต้องทักษะการสังเกตแล้วก็เปรียบเทียบนะคะ เป็นการจับผิดภาพทั้งหมด ห้า จุดเนาะในแต่ละภาพเด็กๆมาช่วยกันเนาะ วิธีการหลักการนะคะที่จำเป็นต้องนำไปใช้นะคะ ก็คือเราจะต้องแบ่งส่วนภาพออกเป็นส่วนต่างๆนะคะ แล้วก็มีหลักการในการ สังเกตก็คือใช้แนวตั้งนะคะ หรือแนวนอนก็ได้ในส่วนของการ อันดับแรกเลยก็คือต้องแบ่งส่วนภาพให้เป็นส่วนย่อยๆก่อน แล้วเราถึงจะมองภาพได้ละเอียดขึ้นนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้วิธีการสังเกตภาพตั้งแต่ด้านซ้ายของภาพนะคะ ไปทางขวานะคะ แบ่งไปเรื่อยๆนะคะ ก็เสร็จแล้วก็ โซนที่หนึ่งนะคะ ก็สังเกตไปนะคะ ด้านซ้ายไปทางขวา โซนที่สองนะคะ ก็ไล่ไป โซนที่สาม โซนที่สี่ โซนที่ห้า ก็แล้วแต่เราจะแบ่งโซนไปนะคะ ทีนี้ถ้าเป็นแนวตั้งนะคะ เราก็สามารถมองภาพตั้งแต่ ลงมาด้านล่างนะคะ โดยเริ่มจากด้านซ้ายของภาพนะคะ ลงมา มาเรื่อยๆนะคะ จน จนสิ้นสุดส่วนภาพที่เราต้องแบ่งไว้นะคะ ก็ อยู่ที่ว่าเราจะถนัด แนวตั้งหรือแนวนอนนะคะ ก็ใช้วิธีการนี้นะคะ เป็นการแบ่งส่วนย่อยๆ ของภาพนะคะ เราจะได้มี วิธีการสังเกตภาพที่ละเอียดขึ้นนะคะ แล้วก็ในกรณีที่เรามองภาพครบแล้ว หรือยังไม่ครบนะคะ ก็ให้กลับมาตรวจสอบอีกสักรอบหนึ่งนะคะ เป็นการ ตรวจสอบข้อผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นก็ได้นะคะ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันค่ะว่าเราจะใช้วิธีการแบ่งส่วนยังไงนะคะ ก็มาดูที่ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นสองภาพนี้ <coughs> สองภาพนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูแบ่งโซนให้นะคะ ก็ไม่จำเป็นต้องแบ่งโซนเยอะนะคะ อาจจะแบ่งแค่สักสองสามโซนนะคะสามโซนเนาะ สามโซนแบบนี้นะคะ เด็กๆก็ลอง กะระยะดูนะคะ โซนที่หนึ่งค่ะ โซนที่สอง แล้วก็โซนที่สามนะคะ อย่างที่คุณครูแนะนำก็คือ เด็กๆจะไล่ภาพตั้งแต่ ด้านซ้ายนะคะ ไล่ไปทางขวาไปเรื่อยๆนะคะ ก็ ให้สังเกตนะคะ แบ่งเป็นโซนเนาะ ทีนี้เด็กๆมาดูโซนที่หนึ่งนะคะ ก็จะเห็นว่าด้านซ้ายของจอมีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีดาว มีกล้องนะคะ มีกล้องสองดาวเนาะ ดาวสามดวงเหมือนกัน มีกล้อง มองดาวเหมือนกันนะคะ มีตรงไหนอีกไม่เอ่ยที่มีความไม่เหมือนกันเนาะโซนที่หนึ่งไม่มีเนาะ โอเค ก็ผ่านไปก่อนนะคะ ทีนี้มาดูโซนที่สองนะคะ โซนที่สองก็จะเริ่มตั้งแต่ซ้ายมือของของภาพนะคะ อ่าเด็กๆเห็นความไม่เหมือนกันแล้วนะคะ ก็คือดาวนะคะ จุดที่หนึ่งนะคะ ต่อไปค่ะเด็กๆไล่มาเรื่อยๆค่ะจะเห็นความไม่เหมือนกันอีกนะคะก็คือตรงลูกโลกนะคะ เป็นจุดที่สอง ไล่มาตรงกลางภาพค่ะเห็นอะไรอีกไหมคะอ่าเพื่อนบอกเห็นดาวค่ะนี่ดาวตรงนี้ไม่เห็นเนาะ อ่าต่อไปค่ะตรงไหนอีก อ่าแอปเปิลค่ะไล่ไปนะคะก็จะเห็นความแตกต่างนะคะไล่ไปตั้งแต่ด้านซ้ายภาพด้านซ้ายของภาพนะคะไล่ไป อ่าโซนที่สามค่ะมีอีกไหมเอ่ย อ่ามองค่ะมองด้านซ้ายกับด้านขวานะคะเปรียบเทียบกันนะคะอ่าเด็กๆเห็นแล้วค่ะตรง ตัวต่อจิ๊กซอว์นะคะก็จะเป็นจุดที่ห้านะคะ เสร็จแล้วนักเรียนก็อาจจะ กลับไปทบทวนอีกสักรอบก็ได้ค่ะแนวตั้งนะคะ ไล่ลงมานะคะถ้าแนวตั้งก็จะไล่ลงมานะคะด้านซ้าย นะคะไล่มาตรงกลางภาพแล้วก็เป็นสุดท้ายของภาพนะคะก็จะใช้วิธีการเดียวกันนะคะ โอเคในส่วนของภาพที่หนึ่งเป็นตัวอย่างนะคะเดี๋ยวไปดูตัวอย่างที่สองกันนะคะ ตัวอย่างที่สองนะคะเดี๋ยวลองมาใช้แนวตั้งดูนะคะแนวตั้งจะเป็นยังไง ในส่วนของแนวตั้งนะคะก็หลักการเหมือนกันค่ะแบ่งโซนภาพก่อนนะคะ ทีนี้หลักการในการดูภาพนะคะก็ เดี๋ยวเรามาดูแนวตั้งดูนะคะแนวตั้งก็จะไล่ตั้งแต่ด้านซ้ายของภาพเหมือนกันนะคะก็เราก็จะไล่ภาพไปแบบนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวมาดูด้านซ้ายของภาพก่อนนะคะ อ่าด้านซ้ายของภาพนะคะมีอะไรบ้างนะคะ อ่าโซนที่หนึ่งมีไหมเอ่ยไม่มีโซนที่สองมีไหมคะ ไม่มีนะคะก็ไล่ไปเรื่อยๆอ่าลูกโลกค่ะเห็นแล้วนะคะด้านซ้ายไปด้านขวาไปนะคะ ตรงไหนอีกคะเด็กๆอ่าไล่ลงมาค่ะไล่ลงมาอ่า ตรง อ่าตรง เขาเรียกว่าอะไร หนังสือสีสีเหลืองนะคะมีหมวกด้วยค่ะคุณครูนี่มองไม่เห็น อ่า ตรงหนังสือค่ะคุณครูอ่าตรงกลางภาพนะคะตรงนี้ไล่มาถึงกลางภาพแล้ว ตรงไหนอีกคะ ตรงไหนอีกได้สี่จุดแล้วนะคะได้สี่จุดแล้วรองเท้าคุณครูนั่นเองนะคะก็จะเป็นส่วนสุดท้ายของภาพนะคะ ก็ครบแล้วทั้งหมดห้าจุดนะคะ ทักษะนี้ก็จะไล่ภาพนะคะไล่ภาพตั้งแต่ ด้านซ้ายนะคะไล่ลงมาตรงกลางภาพนะคะแล้วก็ไปจนสุดท้ายของภาพนะคะก็ใช้เทคนิคนี้ก็ได้นะคะขึ้นอยู่กับเด็กๆจะถนัดด้านไหนนะคะ ในส่วนของภาพถัดไปนะคะเด็กๆก็ คุณครูฝากให้เป็นการบ้านไปช่วยกันหาเนาะเดี๋ยวคุณครูจะทิ้งภาพไว้ให้นะคะแล้วก็เด็กลองใช้เทคนิคของนักเรียนนะคะจะเป็นด้านซ้ายไล่ไปนะคะหรือจะเป็นแนวตั้งลงมานะคะก็ได้นะคะ เสร็จแล้วทำภารกิจให้เสร็จนะคะก็คือหาภาพ ให้ครบทั้งห้าจุดนะคะที่จะแตกต่างกันนะคะ ก็จะมีภาพให้เด็กๆช่วยกันฝึกเนาะ ทีนี้เดี๋ยวไปดูเวอร์ชันสองดูบ้างนะคะเวอร์ชันสองจะยากกว่าไหมเนาะ ในส่วนของเวอร์ชันสองนะคะเวอร์ชันสอง เหมือนเดิมค่ะแบ่งโซนนะคะแบ่งโซนภาพก็เป็นการแบ่งส่วนย่อยให้เป็น ชิ้นส่วนเล็กลงนะคะ จะได้วิเคราะห์ได้ง่ายขึ้นนะคะ เราก็มาดูเหมือนเดิมค่ะ เราจะมองจากด้านซ้ายไปด้านขวานะคะ ก็มาดูว่าภาพส่วนไหนนะคะ ก็มีส่วนแรกไม่มีนะคะ คิ้วค่ะคุณครูอยู่ตรงกลางของภาพนะคะ โอเค ตรงไหนอีกคะ ตรงกลางภาพค่ะคุณครูมีลูกดาวด้วยนะคะ สองจุดแล้วนะคะ ตรงไหนอีก มาดูโซนที่สองบ้างค่ะ โซนที่สองตรงไหนไม่เหมือนกันนะคะ ก็จะมี หลอดทดลองนะคะ มีตรงเสื้อค่ะคุณครูไล่ไปนะคะ ตั้งแต่ด้านซ้ายไปตรงกลางภาพแล้วก็สุดท้ายของภาพ แอปเปิลค่ะคุณครู โอเค ครบหรือยังเอ่ย ครบหรือยังคะอ่าครบแล้วนะคะห้าจุดเนาะ โอเคค่ะ ก็เป็นการไล่ภาพไปนะคะ อ่าดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งค่ะ อ่าภาพนี้ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ แบ่งโซนภาพนะคะ หรือเด็กๆบอกว่าจะไม่ขีดเส้นก็ได้ แต่ว่า เด็กๆให้ กะระยะนะคะ ว่าเราจะแบ่งโซนภาพอยู่ตรงไหนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะไล่นะคะ ไล่ลำดับการมองตั้งแต่ด้านซ้ายของภาพ ตรงกลางภาพ แล้วก็ ด้านขวาของภาพนะคะ ก็ไล่ไปตั้งแต่แรกนะคะ ก็ด้านซ้ายของภาพก็จะเริ่มเห็นละนี่ จุดที่หนึ่งนะคะ ต่อไปค่ะ จุดที่สองเห็นตรงไหนเอ่ย ตรงกลางภาพค่ะคุณครู โอเค ไล่มาอีกค่ะ อ่า เห็นหม้อแล้วค่ะ หม้อ ต่อไปค่ะ อ่ากองฟืนค่ะ เนี่ย เป็นการไล่ภาพไปทีละลำดับนะคะ ส่วนท้ายของภาพมีตรงไหนคะ อ่า ตรงแผนที่ค่ะ โอเคเนาะ ครบไปยังเอ่ย อ่า ครบแล้วนะคะ ทั้งหมดห้าจุด ก็จะทำให้เราสามารถ หาภาพได้เร็วขึ้นนะคะ แล้วก็มีระบบวิธีการคิดที่เป็นขั้นตอนมากขึ้นเนาะ อ่า ก็ฝากให้เด็กๆนำไปใช้ดูนะคะ ในภาพถัดๆไป ก็เดี๋ยวคุณครูทิ้งภาพไว้ให้นะคะ แล้วก็เด็กๆก็ ไปลองฝึกฝน แล้วก็ช่วยกันหาจุดแตกต่างของภาพกันนะคะ ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเด็กๆนะคะ แล้วก็ ไปเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ